วันนี้นะครับผมมีเรื่องที่น่าสนใจและก็ใหญ่มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Google เนาะ Intel นะฮะที่ตอนนี้เริ่มที่จะเข้ามาในโลกของคริปโตแล้วนะฮะก็คิดว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวขับเคลื่อนตลาดคริปโตที่สำคัญเลยก็ว่าได้นะครับประกอบกับมีข่าวในเรื่องของ Cardano ด้วยนะครับรวมถึงมีข่าวในเรื่องของตัว Secret ด้วยเนาะที่ตอนนี้เติบโตมาค่อนข้างแรงและผมคิดว่าหลายคนน่าจะชื่นชอบ Secret หรือว่าเหรียญ Secret ที่มีอยู่ใน Exchange ไทยเจ้าดังด้วยนะครับก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่ผมได้รวบรวมกันมาเนี่ยน่าที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยเนาะโอเคก็อย่างเช่นเคยนะครับผมก่อนที่จะไปดูกันผมก็รบกวนนิดนึงนะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ที่รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันกันหน่อยนะครับ โอเคขอ2วิเนาะ กดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเคสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ ทางบริษัทยักษ์ใหญ่เนาะอย่าง Google นะฮะก็ได้ทำการ เตรียมพิจารณาเนาะในเรื่องของการที่จะให้ลูกค้านะครับหรือว่าผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะใช้คริปโตเนาะในการที่จะเอาเข้าไปใช้ในตัว digital card ได้นั่นเองสำหรับตัว digital card เนี่ยผมอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะมันน่าที่จะเป็นการ์ดที่เอาไว้เหมือนแบบใช้จ่ายเป็นเติมเกมอะไรแบบเนี้ยนะก็ จะสามารถที่จะให้คริปโตเป็นส่วนหนึ่งในการใช้จ่ายสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองนะว่าเฮ้ยพอมี การทำแบบนี้แล้วมันจะส่งผลอะไรต่อราคาของโลกคริปโตหรือเปล่าเพราะข่าวนี้ผมคิดว่าถือว่าเป็น move หนึ่งที่ค่อนข้างใหญ่เนาะแล้วก็เป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆด้วยในการที่จะ endorse หรือว่า support ในเรื่องของคริปโตนะฮะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่า ถ้าโอเคเริ่มใช้งานจริงเนี่ยสมมตินะเริ่มใช้งานจริงแล้วมันจะมี เพิ่มความคึกคักกับตลาดมากน้อยแค่ไหนนี่ก็อยากจะให้จับตาข่าวของ Google กับทางโลกของคริปโตอย่างใกล้ชิดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะของ ข่าวล่าสุดนะครับผมทาง Google นะฮะก็ได้จ้างนะครับผมหรือว่าดึงเนาะคนที่เป็นผู้บริหารเก่านะครับผมของทาง PayPal เนี่ยเข้ามาดูแลในเรื่องของตัว Crypto Payment เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูบทสัมภาษณ์เนาะเขาก็ได้ออกมาบอกกับทาง Bloomberg นะฮะ ได้บอกว่านะครับผมคริปโตเนี่ยมันเป็น บางอย่างเนาะที่พวกเราเนี่ยกำลังที่จะแบบพิจารณาแล้วก็ศึกษาแล้วก็ attention มากๆเลยหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรจับตามากๆเลยเนาะในขณะนี้นะครับเพราะว่ามีในเรื่องของ demand เนาะอะไรต่างๆหรือว่าความต้องการในการใช้งานต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะก็เลยอยากที่จะให้จับตาในช่วงนี้เพราะว่ารายใหญ่ๆคือถ้าเราติดตามข่าวสารเรื่องของคริปโตเนี่ยโอ้โหรายใหญ่เนี่ยมาซื้ออะไรต่างๆเนาะมาเข้ามาในโลก Metaverse หรือว่าเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างไม่ทางใดก็ทางหนึ่งในโลกคริปโตค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับยังไงก็เอาใจช่วยแล้วกันเนาะสำหรับแฟนๆคริปโตหรือว่าเพื่อนๆชาวบล็อกเชนนะครับยังไงก็ขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้เนาะที่ตลาดมันก็ไม่ค่อยสู้ดีใช่ไหมค่อนข้างแดงอยู่หลายวันนะครับอย่างไรก็เอาใจช่วย กันละกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่กำลังสงสัยว่าเฮ้ยคริปโตมันจะรอดหรือเปล่านะคริปโตมันเป็น scam หรือเปล่าจริงๆถ้าเราดูแบบนี้แล้วก็โอ้โหคือคริปโตเป็น scam หรือไม่ขึ้นอยู่กับมุมมองของใครแล้วกันเนาะแต่ถ้าเราดูมุมมองของ Google เขาคงไม่ได้คิดว่าคริปโตเป็น scam เนาะแต่ถ้าเรามองว่าคริปโตเป็น scam เนี่ยเราอาจที่จะลองเข้าไปศึกษาข้อมูลไปเรียนรู้อะไรต่างๆเพิ่มเติมเผื่อที่จะได้เป็นโอกาสอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะฮะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ใหญ่มากๆนะครับสำหรับวงการบิตคอยน์แล้วกันเนาะก็เป็นในเรื่องของบริษัท miner นะที่ชื่อว่า GRID นะฮะก็เลยได้ว่าล่าสุด ซายนะหรือว่าเซ็นสัญญา <laughs> เซ็นสัญญาเรียบร้อยนะฮะกับทาง Intel นะผมก็จะว่าน่าที่จะเป็นการ partner กันเนาะที่จะช่วยกันทำชิปใหม่นะครับสำหรับ Intel ที่กำลังจะเปิดมาในรู้สึกว่าน่าจะเป็นเดือนหน้านะสำหรับชิปใหม่ของ Intel นะซึ่งชิปใหม่ของ Intel อันเนี้ยจะเน้นในเรื่องของแบบ ช่วยเขาเรียกว่าอะไรมีเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่เพิ่มมากขึ้นและการประหยัดพลังงานเพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็จะเน้นในเรื่องของตลาดที่เป็นสำหรับคนขุดโดยเฉพาะนะฮะก็ออกแบบ CPU สำหรับการขุดเหมืองขุด Bitcoin โดยเฉพาะเนาะซึ่งถ้าเราดูแบบนี้ถ้าเรามองที่มุมใหญ่เนี่ยจริงแล้วIntel เข้ามาเขาคงมองว่าอนาคตการขุด Bitcoin อีก 10% ที่เหลือเนี่ยเขาคงที่จะคือหลายคนก็มองนะว่าการขุด Bitcoin อีก 10% ที่มันกำลังจะหมดนะเนาะประมาณอีก100 ปีถูกต้องไหมฮะมันน่าที่จะมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดแล้วก็แย่งชิง Bitcoin กันอย่างหนักกันฮะแล้วก็โอเคแหละคนที่จะให้เครื่องมือต่างๆในการขุดก็ Intel อยากที่จะมีส่วนในนั้นเหมือนอารมณ์แบบเฮ้ยคนที่อยากจะไปเขาเรียกว่าอะไรมันมีคำพูดนะว่าสมมติถ้าคุณคือถ้าคนเนี่ยเข้าไปขุดทองกันเยอะสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยคือไม่ได้ไปขุดทองกับเขาคุณก็ขายพั่วนะ <laughs> ขายจอบนะครับใช่ไหมสมมติว่าคนต้องการ ในการขุดทองใช่ไหมคนก็ขายจอบก็จะสามารถทำเงินได้อันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นในกรณีคล้ายๆกันเนาะก็ทำชิปที่เอาไว้ support ในการที่จะให้คนเนี่ยเข้าไปขุด นั่นเองนะหรือว่าพูดง่ายแล้วว่าเขาก็มองว่าอนาคตบิตคอยน์มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ เกิดการแย่งชิงในการขุดเยอะแล้วก็ไม่รู้สิถ้าเรามองว่าเกิดการแย่งชิงในการขุดเยอะราคาบิตคอยน์จะไปเท่าไหร่ในอนาคตยาวๆอันนี้พูดถึงระยะยาวๆนะไม่ใช่ว่าความผันผวนรายวันนะยังไงก็เอาใจช่วยแล้วกันสำหรับข่าวนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่า Intel ที่กำลังเข้ามาในโลกของบล็อกเชนหรือว่า Bitcoin อย่างหนักในณขณะนี้นั่นเองนะครับประกอบกับนะครับผมล่าสุดเนาะเป็นในเรื่องของ World First DeFi ETF นะครับ World First อันนี้โอ้มันเป็น DeFi ETF อ่ะที่เป็น Spot นะเนาะ เจ้าแรกเลยนะครับผมจะเปิดที่บราซิลนะก็เรียกได้ว่าบราซิลเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งประเทศที่ คือก่อนหน้านี้ผมเห็นบราซิลมีข่าวในเรื่องของ คนชาวบราซิลเนาะแบบคือบางทีเขาก็มีปัญหาในเรื่องของการเงินพอสมควรถูกต้องไหมเขาก็ขุดเครื่องขุดเอาไปขุด ethereum นะตอนนั้นรู้สึกว่าการนำเข้าการ์ดจอเนี่ยสูงเป็นประวัติการเลยนะครับที่บราซิลนะซึ่งตอนนี้ก็ มีการนะครับผมเปิดในเรื่องของกองทุน ETS ขออภัย ETF นะครับที่ชื่อว่า Hashdex นะอันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นบริษัทที่ดูแล Asset Manager ให้กับตัว DeFi ETF นี้นะครับซึ่ง DeFi ETF นี้ก็จะแบ่งออกเป็น3กองนะก็คือจะมีในส่วนของ Settlement Network ETF นะก็จะเน้นในเรื่องของตัว Ethereum นะครับผมถูกต้องไหมสำหรับ ETF กองนี้นะฮะแล้วก็มี Service Protocol นะฮะก็จะเน้นในเรื่องของตัว Oracle เนาะไม่ว่าจะเป็นChainlink นะครับผม The Graph แล้วก็รวมถึงตัว Scaling Solution ด้วยเนาะหรือว่าตัว Polygon ด้วยก็อยู่ในกองที่2นะครับกองที่ 3 คือ DeFi DApp นะฮะก็จะมีในเรื่องของUniswap เนาะ Aave Compound MakerDAO Yearn Curve Synthetix นะครับแล้วก็ AMP มี AMP ด้วยนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องละกันที่ตอนนี้ เริ่มที่จะมี ETF หรือว่าที่เป็น Spot ETF ที่หลายคนก็อยากที่จะให้มันมีเนาะ เข้ามาในบราซิลแล้วนะครับก็ในอนาคตเราก็ต้องจับตากันดูต่อไปว่าจะมีกรณีแบบนี้ที่อื่นที่ยุโรปอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่านะครับซึ่ง ETF ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่ามันจะทำให้เม็ดเงินต่างๆจากตลาดทุนแบบดั้งเดิมหรือว่าหุ้นอะไรต่างๆเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาในโลกคริปโตได้อย่างง่ายแล้วก็ มากขึ้นแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เรามาเป็นเม็ดเงินจากสถาบันนะเนาะรายย่อยๆอย่างเราคงไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันที่จะสามารถดึงเม็ดเงินจาก รายใหญ่ๆเข้ามาในโลกคริปโตได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องที่เกี่ยวกับทาง Cardano นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Metaverse เจ้าแรกๆแล้วกันเนาะในบล็อกเชนผมว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกในขณะนี้นะครับสำหรับบนบล็อกเชน Cardano อย่างโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Pavia นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้ให้จับจองที่ดินกันแล้วเนาะซึ่งตอนนี้ขายไปแล้วกว่า 60% นะครับแล้วก็ผมเข้าใจว่าถ้าคนที่เข้าไปซื้อที่ดินรู้สึกว่าจะได้ AirDrop ด้วยนะนี่นะครับผม คนที่ซื้อที่ดิน ที่ Pavia เนี่ยจะได้เหรียญ Pavia ที่เป็นเหรียญโทเค็นนะเนาะเป็น AirDrop ให้กับ คนที่ซื้อที่ดินหรือว่าถือครองที่ดินด้วยนั่นเองนะซึ่งตอนนี้ก็ขายไปค่อนข้างเยอะนะอยู่ที่อย่างที่บอกไปว่า 60% นั่นเองนะครับแล้วก็ราคาฟลอร์เนาะของ Pavia ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ750 ADA นะครับหรือว่า 1,100 เหรียญนั่นเองนะหรือประมาณสัก 30,000 บาทนะฮะซึ่งถ้าเทียบกับ Sandbox ผมว่าต่างกันเป็นแบบ10 เท่าเหมือนกันนะเนาะ ก็ลองดูแล้วกันถ้าใครมองว่า Pavia เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดเหมือน Sandbox หรือว่าเกิดเหมือน Decentraland อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสแล้วกันยังไงลองศึกษาเพิ่มเติมสำหรับข้อมูลของ Pavia นะแล้วก็ถ้าใครอยู่ในตัว Exclusive Content หรือว่าวงในที่ Support กันเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูตัว paper ที่ผมได้ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้สำหรับตัว Pavia กันได้นะจะได้ข้อมูลอะไรต่างๆไปพิจารณากันเพิ่มเติมเนาะโอเคทีนี้ถ้าเราพูดถึง Cardano ตอนนี้นะฮะก็เรียกได้ว่ามีกระแสนะในเรื่องของช่วงนี้อยู่พอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นในTwitter ที่ติดเทรนด์ถูกต้องไหมแล้วก็มีในเรื่องของ DEX นะครับผมที่มาเนาะในเรื่องของตัว SundaeSwap นะฮะก็อยากที่จะให้ดูในเรื่องของ Volume NFT ด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่า Volume NFT ที่อยู่บน CNF เนี่ยก็ถือว่าเป็น Marketplace อารมณ์คิดง่ายๆเลยว่าก็เป็นเหมือน OpenSea ที่อยู่บน Cardano ประมาณนั้นนะสำหรับตัว Marketplace เจ้านี้นะฮะตอนนี้ถ้าเราดูยอด Volume เนาะ ของ NFT นะฮะบน Cardano ก็ถือว่าเติบโตเรียกได้ว่าเกือบๆที่จะเป็น all time high เหมือนในช่วงก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะฮะช่วงก่อนหน้านี้ก็เป็นช่วง ประมาณสักต้นเดือนนะประมาณต้นเดือนนี้นะครับผมรวมถึงนะครับถ้าเราเข้าไปดูใน top เป็น range ละกันเนาะ ranking นะครับผมของโปรเจกต์ NFT ที่อยู่บน Cardano นะครับที่เป็น top อยู่ในขณะนี้นะก็คือ Cray Metis นะครับผมก็ ขายเป็นที่ 1 เป็น all time high หรือว่าเป็นที่ 1 ทั้งหมดเลยนะในขณะนี้สำหรับ NFT Project Cray Metis อันนี้นะครับถ้าใครรู้จักยังไงก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยแล้วกันนะแต่ผมไม่ได้เข้าไปดูเลยนะฮะแล้วก็รองลงมาเป็น Pavia นะฮะหรือว่าที่ดินที่เราพูดถึงกันไปเมื่อสักครู่นี้เนาะแล้วก็รองลงมาเป็น Space Bus นะครับแล้วก็ Boss Cash Rocket Club Yummy Universe นะครับ Des PXL นะฮะแล้วก็ Shield Kong นั่นเองก็ลองดูแล้วกันมีอยู่หลายตัวเนาะสำหรับตัวท็อปๆนะฮะก็ยังไงแล้ว เผื่อถ้าใครมองว่าเฮ้ย Cardano กำลังเติบโตใช่ไหมไอ้ NFT ก็มีโอกาสที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นก็เป็นไปได้ยังไงก็ลองศึกษา NFT ต่างๆเหล่านี้ดูหรือว่าเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบ NFT ไหนหรือว่ามองว่า NFT ไหนมีโอกาสเติบโตยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้วยก็ได้นะเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามาอ่านเนี่ยก็จะได้เอาข้อมูลต่างๆเหล่านั้นไปพิจารณาไปศึกษาข้อมูลต่อกันเองเนาะจะได้เป็นประโยชน์กับคนไทยที่เข้ามาอ่าน คอนเทนต์เข้ามาอ่านข้อมูลกันนั่นเองนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของทาง Secret Network กันบ้างนะฮะก็เลยได้ว่า offer เนาะหรือว่ามีเงินนะครับเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอยากที่จะให้ Network เนี่ยมันเติบโตเนาะตอนนี้คือต้องยอมรับว่า Secret Network เนี่ยราคาค่อนข้างแรงนะ all time high นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่มีขายอยู่ใน Exchange ไทยด้วยนะผมคิดว่าหลายคนคนไทยน่าจะชื่นชอบโปรเจกต์นี้กันนะฮะก็ล่าสุด offer เนาะหรือว่ายื่นข้อเสนอนะครับ400 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะที่จะเอามา funding เนาะหรือว่า support นะฮะสำหรับ โปรเจกต์ต่างๆ แล้วกันที่จะเข้ามาใช้งานในส่วนของตัว Network ของทาง Secret นะฮะก็เลยดูว่า Secret Network เนี่ยทำอะไรนะครับผมก็คือทำในเรื่องของ Web 3 หรือว่าเป็นเรียกง่ายว่าเรียกว่าเป็นบล็อกเชนหนึ่งที่เน้นในเรื่องของตัว privacy เป็นหลักเนาะหรือว่าถ้าใครมองว่าอนาคต privacy เนี่ยมันจะมาตัว Secret Network ก็ควรที่จะได้อานิสงส์จากสิ่งต่างๆ หรือว่าจากการที่เขาเป็น chain ที่เป็น privacy เลยนะเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่า chain ที่เป็น privacy อย่าง Oasis ใช่ไหมหรือว่าเหรียญ Rose ก็เติบโตนะฮะ Secret Network ก็เติบโตเนาะซึ่ง Secret Network เนี่ย ก็ build อยู่บน Cosmos SDK นั่นเองนะฮะแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดู ข้อมูลเพิ่มเติมน่าจะสังเกตนะฮะว่า Secret Network ตอนนี้ก็ไม่ใช่ เป็น chain ที่ไม่ได้มีการใช้งานนะฮะเรียกได้ว่ามี DApp ต่างๆอยู่พอสมควรเหมือนกันเนาะอันนี้ก็อยากที่จะให้จับตาสำหรับตัวโปรเจกต์นี้ด้วยนะฮะเพราะว่าเป็น chain ที่โอเคแหละเขาใช้ตัว Cosmos เนี่ยมันก็ง่ายเนาะในการที่จะเข้าถึง ตัวหรือว่าคุยกับเหรียญต่างๆ เพราะว่าเขามีตัว IBC Bridge ด้วยนั่นเองนะฮะก็สามารถจะคุยกับ Terra คุยกับ Band หรือว่าคุยกับอะไรก็แล้วแต่ที่ ใช้ Cosmos เหมือนกันอะไรแบบนี้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ น่าสนใจดีเหมือนกันนะฮะรวมถึงนะครับผมถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเนาะเขาก็ได้บอกนะฮะรวมถึงนะครับถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมเนาะของตัวSecret Network นะครับก็ทาง Definance Capital เนาะก็ได้พูดถึงในกรณีของทาง Secret Network นะครับได้บอกว่ามันเป็น smart contract เดียวนะอันนี้เขาบอกอันนี้ผมไม่รู้จริงหรือเปล่านะ smart contract เดียวที่มันมีแบบ privacy by default เลยอะหรือว่ามันเป็น คือมันเป็น privacy ใน smart contract หรือว่าใน blockchain ของเขาเลยนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่คนเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้งานไม่ว่าจะเป็น decentralized exchange NFT หรือว่าอะไรต่างๆ ก็จะได้รับความ privacy จากสิ่งต่างๆ เหล่านี้นั่นเองนะอันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความรู้ในเรื่องของตัว Secret Network ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยแบ่งปันข้อมูลกันได้นะฮะผมก็จะได้ความรู้ได้ประโยชน์กันไปด้วยนั่นเองนะครับโอเคก็ลองเข้าไปศึกษาดูแล้วกันเนาะสำหรับตัว Secret Network ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าจับตามองแล้วกัน เพราะว่ามันมีการใช้งานแล้วเนาะก็ยังไงคิดว่าข้อมูลข่าวสารสำหรับวันนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของGoogle นะฮะหรือว่าเป็นในเรื่องของPavia นะหรือว่า NFT ที่อยู่บน Cardano นะฮะรวมถึง Secret Network เนาะที่ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่กำลังเติบโตอย่างแรงในช่วงนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันไปนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับก็อย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะสามารถที่จะสั่งซื้อกาแฟให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog Support เป็นรายเดือนก็ต้องขอบคุณมากเลยนะเพื่อนๆหรือว่าช่อง Crypto Dog ก็จะได้มี resource มีกำลังในการที่จะเอามาทำคอนเทนต์ที่ดีๆแบบนี้ไม่ให้เพื่อนๆพลาดข่าวสารที่สำคัญในโลกคริปโตกันนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งกองแล้วกันนะเอาไว้จ่ายเงินเดือนทีมงาน Crypto Dog ทุกๆท่านเลยนะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะดูในส่วนของตัว Exclusive Content เนาะสามารถที่จะเข้ามาดูเนื้อหาพิเศษนะฮะ450 บาทต่อเดือนก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางในการ support ได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ผมแปลหรือว่าให้ทีมงานแปลอะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆมากๆที่จะไม่ให้พลาดข่าวสารที่สำคัญในโลกของคริปโตกันเลยนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลเนาะสำหรับผู้โชคดีที่จะได้เสื้อกันไปนะครับก็คือคุณทแดนAll about good story นะครับผมฟังทุกวันแต่ไม่เข้าใจเลยหวังว่าวันหนึ่งจะเข้าใจนะครับโอเคไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าสมมติถ้าเราเพิ่งที่จะเข้ามาในโลกคริปโตเนาะบางทีมันอาจที่จะงงๆมันมีคำศัพท์เยอะตอนแรกที่ผม ศึกษาเนี่ยก็งงๆเหมือนกันเนาะแต่มันก็จะดีขึ้นถ้าเราฟังบ่อยๆนะยังไงก็แนะนำเข้ามาฟังกันบ่อยๆแล้วกันก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับยังไงก็ทักเข้ามาที่ LINE @CryptoDoc ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะทำการส่งเสื้อ Crypto Dog ไปให้นะครับที่ LINE @CryptoDoc เนาะโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับยังไงเอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ